ครับนี่คือช่องบักสันบ้านนานะผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว ห้องพักนะกักตัวนะครับผมจาก กลับมาจากอิสราเอลนะครับผมมาพักโรงแรมนะครับผมที่โรงแรมมีเป็นห้องแบบไหนบ้างพาไปดูนะครับว่าห้องน้ำห้องนอนนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับไปผมจะรีวิวให้ดูครับ นี่ครับห้องนอนนะครับ นี่ก็คือเตียงนอนเขาจะมีสองเตียงแบบนี้นะครับผม ก็จะ <laughs> ก็จะรกหน่อยนะครับเพราะว่าผมอันนี้นะครับ นี่เข้ากับเป็นผ้าม่านข้างนอกก็จะเป็น อ่า นี่เป็นของของโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะครับผม อ่า นี่ครับก็จะมีโทรทัศน์มีโต๊ะมีที่นั่งนะครับผมก็ นี่ครับผมก็จะนอนตรงนี้นะครับตรงนู้นก็ไม่ได้นอนนะครับ นี่ครับผมก็จะนั่งกินข้าวตรงนี้นะครับตอนเขาเอาข้าวมา เอาข้าวมาให้นะครับผม นั่งฟังเพลงนะครับเขาก็จะมีน้ำมีอะไรให้นะครับมีตู้เย็นนะครับผม ที่พักมีตู้เย็นแช่น้ำ นี่ครับมีหมดครับผ้านะครับตู้นะครับผม ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับผมตากผ้าไว้ด้วย นี่ครับห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ที่พักนะครับก็แอร์ติดหนึ่งตัวนะครับผม กักตัวนะครับผมกักตัวห้าวันนะครับผมห้าวัน ก็ที่กักตัวก็ดีนะครับผมผมว่าดีมากเลยครับ สำหรับผมนะครับการบริการก็ อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นครบนะครับตามเวลาถามว่าอิ่มไหมอิ่มนะครับอิ่มอิ่มสำหรับคน ที่กินน้อยก็อิ่มถ้าคนกินมากๆหน่อยก็ ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่แต่เยอะมากครับกับข้าวเยอะมากนะครับ จำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับ แต่บริการดีครับแน่นอนครับตรวจโควิดนะครับตรวจสองรอบนะครับรอบมาก็รอบกลับนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมช่องบักสันบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า